สวัสดีครับน้าทิดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แม่ตุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดี
หมอรวย ค่ะ เอฟซีทุกคนแหละ
ค่ะ
เออ เอ้า
มื้อนี้
โทรตอนเช้า แสดงมีการเปลี่ยนแปลงบ่น้าทิด
แม่น เปลี่ยนแปลง เมื่อคืนกล่าวเปลี่ยนแปลงเนาะ เมื่อวานบอกว่าถ้า ที่เว้าไว้เมื่อวานนะ
ครับ
ถ้าคันบ่ฝันบ่หยังก็สิคือนั่นแหละ แต่คันฝันเกี่ยวฝันของบอกเพิ่นเมื่อคืนอธิษฐานนะ คันฝันเกี่ยวฝันของเลขสิออกตัวใหม่ เลขสิออกตัวใดก็มาบอกเด้อปู่นะ <coughs> มันก็ฝันเมื่อคืนเนาะ เว้าเลยเนาะ
ครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าขับรถญาตินี่แหละไปส้นหมุนอุ้ยปุ้ยเลยรถปิกอัพคันนั้นนะ นี่เสียดิ ฝันในฝันนะ โอ้ย นอนต่อมา ประมาณเที่ยงคืนแหละ ฝันมีผู้ชายเขาบอก เลขออกแล้ว 65 ข้างล่างนะว่า
ฝันไป
อันฝันเดียวกันวะเนี่ย คนละเรื่องบ่
ไม่ ฝันเดียวกันแล้ว มันคืนเดียวกัน
บ่ หมายถึงว่าคนละฝันแม่นบ่
แม่น คนละฝัน ต่อมานะ ที่ข่อยทักไปหาเจ้าเที่ยงคืนนะ ห้วยรวย ข่อยคือฝันจังซี่อะนะ สะเดือดเลยเว้ย
ที่แรกเลยฝันขี่รถเขาเจ้าไปส้นกระบะ
แม่น ก็ว่าไปส้นหมุนปุ้ยเลยว่ะ
รถกระบะทะเบียนไหนล่ะ
6314
ทะเบียนรถเฮาไปส้นเขาน่ะ รถกระบะแม่นบ่
แม่น ไปส้นกำแพงแล้วหมุนปุ้ยเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวข่อยเอาดีๆ
เอาดีๆ
รถที่เจ้าขี่ไปส้นน่ะ ไปส้นกำแพงบ่
แม่น
บ่แม่นไปส้นคันอื่น
บ่ บ่ ไปส้นกำแพง
ว่าซั่นหลานตั้งไง
63 ทะเบียน 14
63
314
เออ
6314
บาดรอบดึกมา มาฝันใหม่บ่บัดเนี่ย
มาฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขออกเด้อ ข้างล่างเด้อเดี๋ยวนี้
ล่างพร้อมเลย
บอกว่าออกแล้วข้างล่าง 65 พะนะว่า ที่เพิ่นจำเพิ่นมาบอกนะ ในฝัน โอ้ย เลขไทยออกแล้วข้างล่าง 65 พะนะว่า
นี่บอกว่าล่างเลยมา 65
เออ บอกล่างอย่างเดียวเลย 65
แม่นเสียง
เลยว่ะ
แม่นเสียงผู้เดียวกันบ่
เสียงผู้ชาย บ่ เสียงผู้ชาย
โอ้ บ่รู้ว่าปู่ฟ้าหัวแดงบ่แม่นบ่
บ่รู้ว่ามันผู้ใดว่า แต่ว่าบอกเลย เลขไทยออกแล้วตัว 65 พะนะว่า โอ้ย ข้อยเลยสะเดิดเลย บาดนี้มั่นใจอยู่ว่ามีคนมาบอกกันนะ
ครับ 95 ตัว
65 เด้อ
ตัวกลับเนาะ
65 เด้อ แม่น
ครับ
ล่างอย่างเดียว เพิ่นบอกว่าล่าง 65 นั่น
มี แต่ว่าธรรมดากับคนขึ้นบนนำเด้
ก็แล้วแต่
บนล่างเนาะ แต่ว่าเน้นที่ล่างเนาะ
แม่น เพิ่นบอกว่าล่างแหม 65 เด้อ เพิ่นว่าเลขไทยออกแล้ว 65 ไปข้างล่าง เพิ่นว่า
ว่าแม่นปู่ฟ้าหัวแดงบ่ เฮามาบอก
ก็สิแม่นตั๊ว เพราะว่าเมื่อคืนอธิษฐานบอกเพิ่นแหม ว่าถ้าปู่เอ้ย ถ้าเลขที่บอกไปเมื่อวานนี่ ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงได้มาบอก
อันน้าทิดอะ ไอ้เลขสี่ตัว เลขสี่ตัวเนี่ยมักตัวใดเนี่ย เลข 6314 เลขรถ
14 แล้ว
มัก 14 เห็นบ่
แม่น แค่นั้นแหละ 14 นั่นแหละ 4114
โอเคเนาะ
กับอัน
63
กับไอ้ บ่ กับ 65 56 น่ะข้างล่าง
เออ 65 56 กลับเอาเนาะ
แม่น กับนั่นแหละ บัดนี้มันก็ฝันเกี่ยวกับรถแล้ว แล้วมาฝันมาไปขอเอาเพิ่นนะ อีหยังอีกกันนะ ในฝันนะ
เออ เออ
ก็บ่อยากเว้านะ ห่วยวะ
เลขตัวเก่าตัวใหม่
ตัวเก่าเลย
โอ้
14 เลย
เลยกลับไปฝันอีกว่าไปขอเพิ่นใหม่อีก
เออ
หรือวางไหนบัดนี้
เอาตัวเพิ่นน่ะว่า
เพิ่นบอกนะ
ไม่ว่า เออ
เสียงออกมาจากในศาลเพิ่นบ่
แม่น ก็ 14 แล้ว
เพิ่นว่าจังซี่เลยบ่
14 สิ แม่น 14 ก็นี่ล่ะเลขเดียวกันกับเลขทะเบียนรถเพิ่นเลย 14 เลยนะ
ว่าไงมีสามฝันตัวเนี่ย
แม่น
เอา
มาฝันมาเลยสามฝันมันก็เกี่ยวกันแหละ
เอาน้าทิดเรียงให้ผม เรียงให้ผมใหม่แน่ เรียงแบบไล่แต่ละฝันแรก ฝันสอง ฝันสามเลย
ฝันแรกนี่ฝันว่าเอารถเพิ่นน่ะไปชนนะ ชนหมุนอีปุ้ยเลยนะ บัดนี้ฝันที่สองก็ฝันเกี่ยวว่าไปขอเพิ่นนะ ในฝันนะ เพิ่นก็เลยว่าเอาก็เอาติ เพิ่นน่ะว่า ในฝันเนาะ
เพิ่นบอกเป็นตัวบ่ เอาติเนี่ย
ฮะ
เพิ่นบอกเป็นตัวบ่
เอาติก็คือ 14 นั่นแหละ เข้าใจบ่ 14 นั่นแหละ
เพราะว่ารถ
มาฝันที่สามก็คือเขาบอก มาบอกว่าเลขออกแล้ว 65 นะ ล่าง เพิ่นน่ะว่า
ชัดเจนเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
แม่น ข้อยก็บ่มั่นใจแต่ว่าเพิ่นว่าเลขล่างนี่ 65 เด้อ มันออกแล้วเลขไทย 65 ข้างล่าง ข้อยก็สะดุดตื่นพอดีเลยนะ ว่าจะฝันแล้วตื่นเลยว่ะ ข้อยก็ทักไปหาเจ้าหั่นล่ะ โอ้ย สรวย ข้อยคือฝันจังซี่แหละเนาะ คิดว่าเพิ่นมาให้แล้วแหละ
ครับผม ขอ
ฝากเอฟซีเบิ่งซะแหละ พิจารณาเบิ่งกันแหละ
ปู่ฟ้าหัวแดงเด้อนะครับ น่าจะแม่นเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
เพราะเขาขอเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น เมื่อวานก็ไปขอเพิ่นนะ เช้าก็ไปเฮ็ดหยังให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วแหละ บักโชคบ่หมานเด้อปู่ดอกมื้อนี้ โป่งโลดเด้อซั่นดอก
ครับผม กับปู่เนาะ
ก็แม่น
เพราะว่าเฮาขอเพิ่นก็เลยมาฝันว่ารถ ขี่รถพื้นไป เป็นรถพี่น้อง ไปชนใส่กำแพง
แม่น
หมุนปุยๆ เลยรถอะนะ
แม่น
เออ
แม่น
6314
แม่น
แล้วบัดนี้ก็เลยมาฝันสองนี่ ฝันว่าไปขอเพิ่นอยู่ศาล
แม่น
เพิ่นในฝันนี่วางได้อันว่าอัน ขอเลขในเด้อปู่จังซี่ติ เพิ่นก็เลยว่าเอาติว่าติ
เอาติเพิ่นน่ะว่า
จังบ่ได้บอกตัว
เพิ่นบ่ได้บอกตัวเด้ อันที่ไอ้สุดท้ายนี่ก็คือฝันว่าเขาเจ้าว่าบอกกันนะ
ฮ้องบอก เลขล่างออกก็เด้อ 65 ว่าติ
แม่น
เลขไทยพร้อมบอกเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้ ชัดเจนเนาะแม่ตุ้ยเนาะ จัดเฮา เออ 65 เนี่ยจัดโลด 65 ล่างเฮาเนี่ย 95 พร้อมบนล่างเนาะ
แม่น แม่น
เออ หมอรวยก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างแล้ว 95 65
เพิ่นก็บอกอยู่ว่า ล่าง เลขล่างเด้อ 65 ว่าเลขไทยออกแล้วว่านะ ล่าง 65 ว่า สะเดิดตื่นเลยว่า
แม่น ไอ้ซื้อหลายก็ตามต่อเด้
แม่น
เออ ต้องขึ้นบนล่างละเฮา ผู้ได้ยินกระทางนะกระทางละ อาจจะเน้นล่างหลายกว่าจังซี่นะ
แม่น เพราะว่าเขาเจ้าบอกล่างไป คิดว่ามันไป มันก็มาล่างแล้วมั้ง 65 56 นี่แหละ
ครับผม อ่ะ นะครับเด้อ นะ สำหรับน้าทิดเนาะ มีสามความฝันในคืนเดียวนะครับ เพิ่นขอปู่ฟ้าหัวแดงนะครับ เลขรถกระบะที่ไปชนกำแพงก็คือ 6314 ฝันสองเข้าไปขอในศาล ขอเลขเด้อปู่ เอาติ อาจารย์เพิ่นบอกเนาะ แต่บ่ได้บอกตัวเลข บัดฝันสามมาฝันว่าฮ้องบอกเลยว่า 65 ล่าง รัฐบาลไทยเด้อ ว่าซั่นน่ะ
ว่ามันออกแล้ว รัฐบาลไทย 65 ว่า
ครับผม ล่าง ครับ เอาลองมาเด้อพี่น้อง เอาโชคๆ มันมาได้เฮ็ดได้สร้างเด้อ
ครับ เนาะ ด่วนๆ เลยครับ ครับผม
ขอบคุณน้าทิดหลายๆ เด้อครับที่แบ่งปัน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ